งานสิ่งแวดล้อมศึกษาในโรงเรียน คือเรื่องของการพัฒนาคน ซึ่งเป็นสมาชิกของสังคมให้เป็นพลเมืองที่ดี และมีบทบาทในการนำสังคมไทยสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
เก็บไปทำอะไรคะครู
ครับก็สำหรับตัวเมล็ดพันธุ์นะครับ เราจะเอาไปไว้ปลูกในรอบหน้านะครับ และที่สำคัญครูจะนำไปใช้ในนวัตกรรม Cosmos Model อีกทีครับ
คุณครูคะแล้ว Cosmos Model คืออะไรเหรอคะ
ดีมากเลยครับสำหรับ Cosmos นะครับคือแนวคิดการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้นะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนนะครับโดยใช้หลักคิดสำคัญหกประการครับซึ่งมันช่วยให้เราคิดเป็นทำเป็นแล้วก็แก้ปัญหาในอนาคตได้ครับ
แล้วหลักคิดหกประการมีอะไรบ้างคะ
มีทั้งหมดหกข้อด้วยกันครับจำง่ายๆว่า Cosmos ครับ C Community Engagement การมีส่วนร่วมของเครือข่าย O Organic Sufficiency Economy เกษตรอินทรีย์และเศรษฐกิจพอเพียง S Smart and Green Technology เทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม M Moral Responsibility ความรับผิดชอบทางศีลธรรมต่อสิ่งแวดล้อม O Outreach Education การเผยแพร่ความรู้และการศึกษา S Sustainable Development การพัฒนาที่ยั่งยืนครับ
ว้าว และโรงเรียนของเรานำหลักการพวกนี้มาใช้ยังไงได้บ้างคะ
โรงเรียนของเรานะครับส่งเสริมกิจกรรมผ่านการเรียนรู้มากมายนะครับ เช่นโครงการธนาคารขยะนะครับ ซึ่งส่งเสริมให้นักเรียนนะครับช่วยการคัดแยกขยะและก็นำไปรีไซเคิลนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีโครงการกิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์นะครับ แล้วก็ด้านหลังของเรานะครับยังมีฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงอีกด้วย
แบบนี้หนูเองก็สามารถช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดใช้ถุงพลาสติก การปลูกต้นไม้นะครับ หรือการช่วยกันทำความสะอาดนะครับ ทั้งของโรงเรียนและของชุมชนครับ
หนูอยากให้บ้านของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นแบบนี้จังเลยค่ะ
เยี่ยมมากเลยครับ นี่แหละคือหัวใจของ Cosmos Model มันไม่ได้เป็นเพียงแค่แนวคิดนะครับ แต่เป็นการกระทำที่เริ่มต้นจากตัวเรา และส่งต่อไปยังชุมชน เพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืนในอนาคตต่อไปครับ
หนูเข้าใจแล้วค่ะ Cosmos Model เป็นแนวทางที่ช่วยให้เรียนรู้ ลงมือทำ และร่วมมือกันพัฒนาการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ และวันนี้พวกเราพร้อมที่จะเป็นพลเมืองที่ช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ที่นี่ โรงเรียนหนองแวงวิทยาคม คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน Cosmos Model รูปแบบการเรียนรู้ที่เปลี่ยนโรงเรียนให้เป็นศูนย์กลางของการพัฒนา เพื่อเสริมความรู้ เข้าใจ รู้จักบทบาท ความรับผิดชอบ ตระหนัก และมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา เกิดเจตคติค่านิยมทางสังคม และมีความห่วงใยในสิ่งแวดล้อม การวางแผน Plan ด้วยการศึกษาสภาพปัจจุบันและวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน คอสมอสโมเดล โรงเรียนหนองแวงวิทยาคม ได้ก้าวสู่การเป็นโรงเรียนต้นแบบด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อสร้างเยาวชนที่มีจิตสำนึก และความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมส่งต่อความยั่งยืนสู่อนาคต จากผลการดำเนินงาน โรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลชนะเลิศการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ชั้น ม สี่ ถึง ม หก รางวัลชนะเลิศการประกวดการจัดสวนแก้ว ม สี่ ถึง ม หก รางวัลชนะเลิศการประกวดการจัดสวนถาดแบบชื้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลรองชนะเลิศการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ และสิรินธรวิชาการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ รางวัลระดับคุณภาพดีเยี่ยม การประกวดคัดเลือกนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทการขับเคลื่อนโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน รางวัลระดับดี ประเภทสถานศึกษาปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รางวัลชนะเลิศการประกวดโครงการ สพมสุรินทร์โรงเรียนสวยน่าอยู่ ระดับสหวิทยาเขต ประเภทโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง รางวัลระดับคุณภาพดีเยี่ยม การประกวดคัดเลือกนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทการส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center รางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง การคัดเลือกสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนหนองแวงวิทยาคม ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นปีที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกระทรวงแรงงาน นายเพียวพรหมแก้ว ชนะเลิศรางวัลเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านบริหารจัดการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ